thank you hey <sighs> เง้ยเอ๋ยลาไล่ตออเจาเล่ไล่ไปไ็นติล่ะจินราดอม่ว่าเหเว้ยเจ้าสุบะตงเงจีเอ่ยเอ็มอะรนี่มลาบูรงอาเทีนี้ะดฮะมันนักเรียนนี่โราสาวเนี่ยเฮ้ยนักเรงยี่าสาวเอมามาลาเวนีรู้ยากมาลาตั้งเเอ๋งานลาเลามาพอเฮ้ยแต่เนี่ยงานนี่ต้งคู่ไม่อไหมนี่มงลาสาวะเนี้หงาเวนี่ร้ยากมาลาแต่ละฮะงาบารมาเลยมาตู้ยบาลาตั้งเงี้ยจีเอ๋ยเอเลยมันนาเจ้าบุเนาะสูเลยมาซ tình ai chỉ một chút là được tình cái tình cảm mới tình ai chỉ yeah tình cảm nó làm người biểu đi nào mà mà lấy giấc mơ lưu luyến á tự nhau mà để mà tôi mà lá tình ai chỉ tình ai chỉ yeah ngã giấc mơ cà lụi mà mất la sào nó là làm đã tay bị chồng nó làm nên mấy yeah bà <laughs> <laughs> đó công tác tất cả là bỏ tình ai chỉ cái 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 sa อเมริกสามหาบองอะไรไปศาในั่นน่ะอดตอเว้ยดูมามาชีดตาจามุงอะเอาว่าสามมาตัวไงจีนี่มีมาสามง่ะไปอะไยื้อใจนั่นแล้วไม่ต้องไปสายมาละเฮ้ยโอ้ยแม่ข้าฉันนี่สาวนี่ก็ตัดตายาวลูกในปีนี้มาแล้วก็ไปชีดหาจีกูทำให้หงอกแล้วมีจุ้ยตีหนาบ้างากูอเมริกนี่โอ้ทำให้งอกให้หงอกจุ้ยยาวของนี้ข้อยาปีนา ซาโรมิวแล้วพัเต้ากูไปซะนี่มึงาสังสรเลยแล้วพัตเต้าสุรเลยแล้วพัเต้าก็อแหงาเรสามาเปนากทีนี้เต้ารดีสุดเาเล่ยังไงกเขาเกงไจห๊ะห๊ะูตงจเน่วางไม่เอาป้งยาบาีเนาะปเ่สูนี่ปีบาีเนาะีจานยตัวบาีสิเขี่ยนเขา่ะเขาเฮ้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 ขนาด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  ขนาดบาไม่เู้เลยปาพี่อมาเลยนี่ราพว่าเป็นมามงานสาวลาและพ่อยเลยแล้วพ่อยเลยแล้วมาบ่าวเลยบากนะืองิยในป่าแท้ว่าอะไรทิมาอคูงงานมีงาสาวมีงาาวรถติมาแคหน้าพูยังไม่แก้สตางิมาวซาพูยังงาีอกองนมอะไรก็มาเข้าบมาะมาเลยไมาิเลยอะไรมาชิแต่เลี้ยมาแต่ไงเจ๊มิงาาวติมาตต้นลสูชิมีตไดเลยตอตอย่าไปอย่าไปอย่าไปเจ๊สู้ไปเนาะโอเคอย่าไป ฮอดีกล่าวมามิงลาตามลาเนาะชุวยดกัเนาะละบพเต่อเนาะปีเลยาะตาตัดเงแตงโงมันแตงบุจีบอกว่ามีเนาหาเส้นเกตันาไเฮงเาหาพี่ต่พหลุ่ลว่าฉันจะคาเมาทอดต่บป้าพี่หลุ่เแม่จีเราแม่แมวเฮ้แม่จีเลยป้าพี่หลุแเยนาหาฮะทีบกว่าฉันจะคาเอมาทอดต่อฮะกเรามีตีเราเมียนะฆาเธมาเมียเลยไม่แก่มาเพีหนลไม่ยากนะปลุเพีน่ะงฮะสโยเนอะไรเป่ ต้เงี้ยเนี่ยจ้าเดีว่าเกี่ยปมาเนี่ยเนาะสกาลับมาเนี่ยเนาะฮะลูกกอบเงี้ยหนาที่ไปอยู่อะไรฮะสักเงหนาที่ไปอยู่เราปลาปลาที่ไปอยู่อะไรเ้ยมเช็ดได้ตัวไม่เฉีตัวตัวสเช็ไหนตัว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 มีเงี้ตัวตัวตัวอะามาแต่แยกไปชิดเดียดหาฮะลูกเงียหนาที่ไปเรามาเช็ดตลาตัวเบาชดอะไรมาตึง เฮ้เฮ้สู้เลยซูเลยดเปาไงสู้เด็อะกองเราซู้เด็เราก็ยมาลาเนี่ยเนาะเรายังมาหลานเนี่ยเนาะเาก็ยังมาลาเนี่ยติ้งะตัวตัวยามยามตัวตัวเฮ้ป้าพี่ซาเลยติ้เลยงเนี่ยเจ้าเอ้พี่ตัวไงช่วงยอยปลุกพี่ซาเนาะมันได้ก็เป็นมีวาสาวนะนี้ยาพี่ซาก่งเนี่ยอ่ะจบนี้ภษาปากูเท่บ้าเที่บ้าเลยครับเฮ้ตัวบ้าร้ใจนี้เลยตั้มยูเอ้าไม่เลวอ่ะหลอกมาเบทช่วาู้ดเราตีเราติ่งเลี้ยงกทนกองเด็ดกอง ไอเมียนาไ้ซาเบ่ตมาโมลิหลาเราเลยเมียนาซอเปียเตาวเบ่เดวัชีทวดเดไม่แก่กันเลตีจมาเพี้ยปูลาเนี่ยนี่ส้ซาชบาวติไงจีเย่ตุ้งาอยนี่นาเล่ดะไอเล่นี่ลยลยเว้กูอยู่ไไหมมาเว้อารมณ์เดเต้บ่าบูนี่ึ่งาบาก็ม่น่าปลเพียตอมนติมติวตงจีเย่ไม่เดียวเมีงลาสองเท่าเลยไม่แก่เดล้งท่าเตมางานไม่แก่อแก่น้าซีเราต้องดาวตอไงจีเย่ไม่แก่เดดตมาเพียโดนเลยมาเพียติมาวัดเชียงเรา ဒီမှာတော့ మిస్టింగ్ ကထောက်တယ်မျက်နှာတစ်စေးကို ని စ်စ်ကြီးလိုက်เนาะ ని မျက်နှာပေါ်မှာရှိတယ်ဝတ်ချာအညစ်ကြီးတဲ့လောဝပျောက်ကြည့်စေရမယ့်တကယ်စီ మి စ်စင်ကထောက်ထားတယ်မျက်နှာတစ်စေးလာတင်းကြီးရဲ့အဲတောင်မျိုးတော်အဲတောင်မျိုးတော်မှလားဟိုးငါတောင်းလိုက်မယ်တကယ်ချင်းရကျေးစုအများကြီးကျပါရယ်เนาะနှောက်ဆောင်လည်းငါငတ်ငွေချင်းတာအကောင်းဆုံးတိလာငါကျေစရာအချစ်ဆုံးပဲနောက်ဆိုရင်လည်းငွေချင်းပါပဲပြောပြောဒီမှာအကုန်လုံးနားထောင်မယ်เนาะတကယ်ချင်းအေးပြပြအစအစဆက်ရယ်ငါပြောတယ်မဟုတ်လားလင်းမယူပါနဲ့လင်းမယူပါနဲ့လောပါဘူး งจงเย่เน yeah. yeah. no no, ่าซอยเนาะไอกองเป็ดก <at> ็มามาเปียรานนี่หรอครับโยาเนี่นู่นแบงจีเน่าซอยเนยดูใยาวเปต่เลยตองเลยเหมือนเลยตองจเหมอน้อะไระไโอเค แกต่ไงจีเต้องบูสโรแกไงไม่หนาวว่าเชนและทัดเจเราต้องไม่แกลนี่ได้เล้งท่าละลูโรออับยางเอาเต้ายาวมาแกอาศัยยาเนี่อท่ทอเปตีอันนี้น่เราท่าไดตัวจาวลิอตาย่งกูนุ่ยสื่อเดนอฟิโลชิหรือเตายกูเกี่ยวตตเพีสีเดตากตีเส้นยางนี่บอเนาะแกอาตีงมยานี้อาจารย์แรงมายาะงะอัจวงะอัจะเนี่ยาจารยบอเอะครนี่ลยโลชิไว้ตุกและจาะดีอายะอาจารย์ด้วยน้องยิ่งท่าเลพีเปยเด ကိုဘာကောင်းလဲသိလားဒါလေး तू አለ လိမော်เยစဲခွတ်စာနေញี냐တဲ့ဝါးသိမော်ရောင်ကြာนี่ไอจ๊ายปอเนาะนี่ต่างหากไอจ๊ายတိတ်ရောင်เอဆော်ဒါเอาครับยายยังต้องไป ออริจ yeah, yeah. yeah, yeah, ah ิน ok nah e, ัลเย่วิปซี iy iy si ara, go, ่เย ah ่อวคาโดเย่ส si ูบิดาติอยู o, ่ส nah ิใบออริจ uh, ินท ah ี uh, no? ่อับยาอยาลี่อาจารยอว่าฉันทอดเช่สีเปียงเช่หรืทิงดังใบใบที่อวคาโดเลยอาจารย์มิญนาริโกย่แต่เพียศีบิโรมาจะมาเย่ตายเย่หรือว่าพิเศษใบวิปซีเลยจารย์อยีเจ้าในโกแต่ตาสีบิโรม่ามิญนาลิโกเนื้อแนจรเลนชงว้สิใบมาม่าแสงอารอไม่เก็ตเลยแอมเย่ดันเลงในยาในตู้พิเศษเด้ว่าฉันเออแอมเย่ดันทอดในมิญนาพิโรตัวเจ้ามุตีอับยาเยาออริจินัลหรือต้อง အညစ်ကြေးတွေ market အကောင်လုံးဆင်သွားပြီချစ်တူရေချစ်တူလည်းမျက်နှာပေါ်မှာဖြစ်နေတယ်ဝက်ချန်တွေเนาะစားဝက်ချန်တွေနောက်တော့အရေးအကြောင်းတွေဖြစ်နေလို့လုံးဝဆင်ပြေပါနဲ့တော့ဒီ misty เนี่ยထုတ်ထားတယ်မျက်နှာတည်ဆေလေးသုံးမျိုးရှိပါတယ်ကိုယ့်မျက်နာနဲ့လိုက်ဖက်တဲ့အကြောင်းကိုရွေးချယ်ပြီးတော့မှသုံးလိုက်ပါเนาะ อาลาลายดากวาพี่บ่าวแม่นน่ะเย็นก็แท้ดอกโปละละเลยกัวอําลีงัดตังค์เงินซื้อเลยกูมาหนาได้ลูกลามาเปียวเนี่ยติมางานนี้ก็คู่ติดเอาเปียวทาไล่แมเนาะงัดตังค์เงินก็เลยกูงัดสกาเอาไอ้จานหน้าถอนนะงามาตั๊วได้สู้ไม่ตั๊วปูไม่เลาะได้สู้ไม่เลาะปูเนาะตะเรซิฮะอัยโอ้ติมา ถ้าเกิว่าเฮ่เปลตองน่จะตอภาษาหาเราได้ตังไเนาะเจ้าเราตำยุ่เราตำยุ่เอากุรองาไปคุยกันแนวเฮ้ยชุดเเยี่ยมย่นาปรโมชั่นแนววัดแชนรีอามายุดรีไอเย่จ้าเร็กโอตาตาเฉงเนาะฮอตดีกามิสติเนยทุกถเรมยี่นาสีต้าิวเฉงเนาะก็ยี่นาตาใ่เนี่ยไล่แพเดะฮาริโกยุดเชฟย้อมาต้องไล่กนเนาะ